สวัสดีครับท่านผู้ชม BG Sport ขอนำทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล J.League 2 นะครับ ในวันนี้ พาทุกท่านมาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันคู่ระหว่างเวกัลตะเซนไดพบกับวองโฟเรโคฟุนะครับ ในส่วนของผู้บรรยายนะครับ วันนี้อยู่กับผมธิรพัฒน์นรปางและคุณเชตกรตั้งศรีธนาวงศ์ครับ เอาละครับลงสู่สนามครับทั้งสองทีม นักเตะทั้งสองทีมก็สัมผัสมือกันแล้วนะครับ เกมจะเริ่มในไม่ช้า
ก็เดี๋ยวเรามาดู 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริงกันเลยนะครับ 4-4-2 ของเวกัลตะเซนไดนะครับ
นี่คือรายชื่อของทางฝั่งวงฟอเรโคฟูครับ
3-4-3 นะครับ
เอาละครับเกมจะเริ่มนะครับวงฟอเรโคฟูนั้นอยู่ในชุดขาวล้วนนะครับแล้วก็จะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อน เกมเริ่มแล้วนะครับบุกจากขวาไปซ้าย ซึงตะ จ่ายลูกนี้หลุดมาแล้วนะครับนากายามะได้ล่อเป้าแล้วครับชิปลูกนี้นิ่มๆ1-0เลยครับขึ้นนำแล้วครับเวกัลตะเซนได
โอ้โห นาที 13 แล้วครับ เจ้าบ้านเห็นช่องแล้วก็ ทำสำเร็จแล้วครับ ดูกันอีกทีครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นช่องเลยครับ 2 คนไม่ได้ให้เสียงกันในการที่จะวิ่งไปประกบคนใดคนหนึ่งแล้วโอ้โหดูการแอสซิสต์ของนากาจิมะนี่สายตาเฉียบขาดมากครับ คนที่เหม่อก็คืออายาชิดะกับทางซนนะครับ 2 คนปล่อยพื้นที่ให้ นากายามะครับ โอ้โห หลุดมาแล้วก็นี่ครับ ชิปลูกนี้หายก็ไปสู่ก้นตาข่ายเลยครับ ส่วนตัวของชิบูย่าในทวารของโกฟูที่ออกมาปิดมุมก็ไม่ทันนะครับ
1-0นะครับขึ้นนำต้องบอกว่าค่อนข้างเร็วนะครับ ไปลุ้นโหม่ง5คนด้วยกันนะครับผู้เล่นของทางโคฟุในกรอบเขตโทษของคู่แข่งนะครับเอาละครับเปิดด้วยซ้ายไปลุ้นหน้าประตูนะครับโหม่งสกัดออกมา บอลยังไม่พ้นนะครับยังเข้าทางของอีดะบรรจงเปิดมามีลุ้นเลยทีเดียวโหม่งโอ้โหโดนเฉือนบางไปนะครับอากุสโต พาขึ้นมาเองโดนดึงนิดนึงอ้าวลูกนี้จ่ายพลาดซะแล้วนะครับบอลไปเข้าทางของเอรอนเอรอนมองหาเพื่อนอยู่นะครับเอรอนช้าเหมือนกันนะครับแล้วแต่บอลทะลักเข้ามาตรงนี้นากาจิมะเองยิงไม่ได้ละเอรอนได้ส้มหล่นสิครับโอ้โห2-0แต่ว่ามีธงครับไม่ได้
โอ้เอรอนพยายามจะบอกว่าบอลน่าจะโดนผู้เล่นของโกฟุมาเข้าทางเขานะครับ เอาดูกันอีกทีนะครับขึ้นมาของเอรอนแล้วเอรอนไปช้าครับแต่นี่ครับต้องชมความขยันของนากาจิมะแล้วโดนใครเข้าทางของเอรอน
คือพอมันไม่มี VAR เนี่ยมันก็ตัดสินยากครับแบบนี้นะฮะ
อารากิ ยันเข้ามานะครับ
ล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ไม่ฟาวนะครับอารากิเปิดไปเสาแรกนะครับมงบอลหลุดไปที่อุรากาซานข้ามคาน
จังหวะยิงก็ต้องรีบด้วยนะครับ
บอลอยู่ที่โงเตะตั้งป้อมนะครับเปิดไปเสาไกลเอรอนรออยู่บอลถึงด้วยนะครับดึงบอลลงได้เยี่ยมนะครับแต่ว่ามุมไม่มีเปิดย้อนครับบอลมันฉลับนะครับโอ้โหต้องปัดข้ามคานออกไปก่อนเลยครับชิวยะ อาร์ตันพาหนีมาให้โอ้จะให้ขนานเส้นแต่กลายว่าจ่ายบอลออกไปเองแล้วก็จบครึ่งเวลาแรกนะครับก็เป็นเวกัลตะเซนไดนะครับที่ นำทางวองฟอเรโคฟุไปก่อน1-0ครับ โงเตะคืนกลับมาเอรอนอีกครั้งแล้วก็ไหลไปที่ทางยูตะโงเตะนะครับโงเตะเปิดด้วยขวามาแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้2-0ครับเช็ดคานเข้าไปครับจากผลงานของมาเซ
เริ่มใน ครึ่งหลังได้เพียงแค่2นาทีเท่านั้นนะครับนี่ครับจากกราบขวาแล้วครับเอรอนครับโอ้แทงมาให้เพื่อนนี่มีพื้นที่ที่จะได้เลือกเลยครับว่าจะเปิดให้ใครสุดท้ายก็ จ่ายมาที่ทางมาเซแล้วครับทาคุมิมาเซ จากแบ็คขวานะครับ นี่ครับเล่นกัน2คนของทางเอรอนแล้วก็โกเกะแล้วนี่หักมาครับแบ็คขวาที่แอบเข้าเติมขึ้นมาในกรอบเขตโทษแล้วยิงลูกนี้ เสียบใต้คานเข้าไป
อุยามะ ไหลเข้ากลาง มาสุ วางแนวลึกแม่นด้วยเอรอนเปิดเข้ากลางโอ้โหบอลมันย้อนหลังได้ยิงโอ้โหข้ามขาไปกดไม่ลงครับตรงนี้ อาร์เรตันชิงถึงบอลทีหลังโอ้โหแต่ยังได้นะครับอาร์เรตันเอาละครับอาร์เรตันหลุดเข้ามาอาร์เรตันยิงลูกนี้เซฟแล้วก็มาดักลุกไปได้ครับยาชิ แนวรับของทางเซนไดพลาดเกือบโดนลงโทษนะครับ
โอ้โหเป็นเซฟสำคัญของทางฮายาชิเลยครับ
ครึ่งแรกมีโอกาสหม่งจะจ่าไปทีแต่ว่าเฉือนบางไปนะครับทำให้บอลไม่เข้ากรอบ อาร์กิเปิดมาหน้าประตูบอลตกตรงนั้นแล้วก็เข้าไปแล้วครับโอ้โหลงมาแป๊บเดียวนะครับทำให้ทีมไล่มาแล้วครับเป็น1-2เลยครับทางมิซึฮาระ
โอ้โหครับประตูจุดเปลี่ยนของเกม โหม่งพลาดและนี่ครับใช้หัวเข่าครับแทงเข้าไปเลยครับ ตัวสำรองครับ ซูชิ มิซุฮิระครับโอ้โหนี่ยืดขามาหนีตัวประกบก็คือทางเรนจิมัตสึอิแหละครับ ประกบไม่ดีครับ
บอลตกพื้นด้วยนะครับ สึกุระเองจะเล่นนะครับแต่ว่า ยังได้อยู่นะครับไม่ฟาวบอลตกปั่นโค้ง มันข้ามคานไปหน่อยเดียวนะครับสังการะ โคฟุขึ้นมาทางฝั่งซ้ายบอลอยู่ที่ทางมิซึฮาระแทงต่ออีกทีนะครับเอาละครับ ตบกลับมาหน้าประตูยิงจากแถว2โอ้โหติดเซฟแล้วก็หวดทิ้งออกไปก่อนนะครับ บอลแย่งกันแล้วก็เป็นทางเซนไดที่เอาบอลกลับมาครองได้ กุจิมะพยายามจะครองบอลเพื่อเรียกฟาวล์นะครับอ้าวไปโดนแย่งจากด้านหลังนะครับแล้วก็ไม่ฟาวล์ด้วยถึงเส้นหลังเปิดไปเสาไกลมีแป้นนั้นข้ามคานครับโอ้โหไม่เข้าแบบไม่น่าเชื่อนะครับมาราเกะ
โอ้โห เหลือเชื่อมากๆนะครับ
จะเป็นทางอารากิหรือว่านากายามะนะครับ นากายามะวิ่งมาแล้วก็ปั่นลูกนี้บอลโดเข้ามาแล้วครับ2 เท่าครับ โอ้โหตีเสมอจนได้นะครับทางวองฟอเร่โคฟู
โอ้โหแล้วมาได้ในนาทีบาปแบบบาปมากๆเลยครับ90+8 เลยนะครับ โอ้โหประตูก็ต้องบอกว่าลูกนี้มันโชคร้ายครับบอลมันฉลับเปลี่ยนทางแล้ว ตัวเองถลำไปอีกทางแล้วกลับมาไม่ทันนะครับโอ้โหฟรีคิกลูกนี้สุดยอดครับริกุนากายามะ ตีเสมอให้กับทางโกฟูได้สำเร็จครับ
โอ้โหตัวเขาเองเป็นคนเรียกฟรีคิกเองแล้วก็ยิงเองนะครับ แล้วก็จบเกมเลย
โอ้แล้วหมดเลยครับโอ้โห
โอ้จาก3เหลือ1แต้มเท่านั้นนะครับทางเวกาตาเซนได โอ้แล้วคนนี้ครับช่วยให้ทางวงฟอเรโคฟุมี1แต้มนะครับ1แต้มมาล้ำค่ากลับบ้านนะครับ
จบเกมครับ2-2ครับ